ก็ Hello ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเอง และในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อตัวละครที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกันบ่อยๆ แต่จริงๆแล้วมีทั้ง 2 ตัวดีที่สุดนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 ตัวละคร 5 คู่เปรียบเทียบด้วยกันนะครับผมก็จะมีทั้งตัวอย่างแล้วก็มีทีมให้ดูอีกนิดหน่อยนะครับผมโอเคผมแพร่มมามากเกินไปแล้วเชิญทุกคนไปดูคู่แรกกันเลยดีกว่าครับผม เปิดมาก็ตึงมือเลยด้วยคู่ระหว่างหูเต่าและเซียงหลิงนะครับผมหูเต่าเนี่ยเป็นตัวละครไฟ damage เดี่ยวนะครับผมส่วนเซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวละครไฟ damage หมู่นะครับผมแต่ถึงผมจะบอกแบบนั้นไปเนี่ยหูเต่าเวลาเจอ monster เยอะๆเนี่ยก็ไม่หวั่นนะครับผมส่วนเซียงหลิงเวลาเจอบอสเนี่ย damage ก็ไม่ได้แผ่วเลยนะครับผมเพียงแต่อย่างที่บอกจุดเด่นของทั้งสองไปแล้วนะครับผมสถานการณ์ที่ทั้งสองได้เปรียบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมเซียงหลิงเนี่ยจะได้เปรียบในตอนที่ monster เนี่ยมีเยอะส่วนหูเต่าเนี่ยจะได้เปรียบในตอนที่ monster เนี่ยมีน้อยหรือว่าเป็นบอสนะครับผมและนี่เองก็เป็นเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยมีตัวละครทั้งสองตัวนี้ติดไว้ใน ID นะครับผมเพิ่มเติมให้อีกเล็กน้อยเกี่ยวกับตัวละคร2ตัวนี้นะครับผมคือทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมีเทคนิคเพิ่ม damage เป็นของตัวเองทั้งคู่เลยนะครับผม
Oh my god.
อย่างเช่นของหูเต่าเนี่ยก็จะเป็นการ cancel animation นะครับผมแต่ว่าจะ cancel ในรูปแบบไหนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะจะเป็น dash cancel หรือว่าจะ jump cancel ก็แล้วแต่ส่วนการเพิ่ม damage ของเซียงหลิงหลังจากกด ulti ก็จะเป็นการวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวละครทั้ง2ตัวก็ยังมีทีมที่สุดยอดมากๆเป็นของตัวเองด้วยนะครับผมอย่างเซียงหลิงเนี่ยก็จะไปอยู่กับชาย National เลยนะครับผมอย่างหูเต่าเนี่ยก็จะเป็นหูเต่า2น้ำนะครับผมและปิดท้ายคู่แรกอย่างที่บอกไปครับผมว่ามี2ตัวดีที่สุด มาที่คู่ที่ 2 ที่ถูกเปรียบเทียบกันบ่อยๆนะครับผมนั่นก็คือซิงชิวแล้วก็เย่หลานนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้เองเนี่ยผมก็คงต้องพูดว่าเคยถูกเปรียบเทียบกันบ่อยๆมากกว่านะครับผมในช่วงที่เย่หลานเข้ามาใหม่ๆหรือว่าช่วงก่อนที่เย่หลานจะเข้ามาเนี่ยก็ถูกเปรียบเทียบกันบ่อยมากเลยนะครับผมเอาเป็นว่าในอันดับนี้เนี่ยผมก็จะขออธิบายนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมว่าทำไมถึงถูกเปรียบเทียบเนาะคือในตอนนั้นตัวละครที่สามารถแปะธาตุน้ำให้กับ monster ได้แบบดีๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับผมว่าก็ว่าเถอะน่าจะมีแค่โคโคมิกับซิงชิวละมั้งครับผมที่แปะน้ำได้ดีๆเนาะแต่โชคร้ายหน่อยนะครับผมเพราะว่าโคโคมิเนี่ยดันเป็นตัวแปะน้ำแบบที่ต้องยืน field แต่ว่าซิงชิวเนี่ยเป็นตัวแปะน้ำที่ไม่ต้องยืน field ก็ได้นะครับผมคือคนเขาเนี่ยต้องการตัวละครแปะน้ำที่ไม่ต้องยืน field ก็ได้ครับผมเนาะสมัยนั้นเนี่ยคนเขาก็เลยค่อนข้างโหยหาตัวละครแปะน้ำ off field กันแบบเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยต้องการตัวละครแบบซิงชิวเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวในเกมนะครับผมแล้วเมื่อตัวละครใหม่อย่างเย่หลานเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยทุกคนก็คงอดไม่ได้นะครับผมที่จะนำตัวละครใหม่กับตัวละครเก่าเนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนเนี่ยแปะน้ำได้ดีที่สุดนะครับผมผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันเลยออกมาในทำนองที่ว่าเย่หลานเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถนำมาทดแทนซิงชิวในแง่ของการแปะน้ำและก็ในแง่ของ damage ได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเอาข้อดีข้อเสียมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเย่หลานเนี่ยคุณจะได้ damage เพิ่มขึ้นแต่การแปะน้ำของคุณเนี่ยจะน้อยลงเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับโดยสรุปเลยคือถ้าคุณอยากได้การแปะน้ำในระยะใกล้หรือระยะกลางเนี่ยซิงชิวถือว่าเหมาะมากครับผมแต่ถ้าคุณอยากได้ damage ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การแปะน้ำที่ระยะไกลขึ้นเนี่ยแนะนำเป็นเย่หลานเลยนะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามี2ตัวดีที่สุด 3 เซียนหยุนและก็จีนนะครับผมเอ๊ะรู้สึกเหมือนผมลืมอะไรสักอย่างเลยว่ะ เหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวละคร 2 ตัวนี้ถูกเปรียบเทียบกันบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเทียบกันในทีมแล้วเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือ healer ที่สามารถ heal ตัวละครแบบหมู่ได้เนาะและก็อาจจะแตกต่างกันที่รูปแบบการ heal ซะหน่อยนะครับผมเพราะว่าจีนเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยถือว่า heal แรงมากเลยนะครับผมแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มแผ่วลงมาแล้วเนาะแต่พอมาเป็นเซียนหยุนเนี่ยตอนต้นเขาไม่ได้ heal แรงแบบจีนนะครับผมแต่ว่าการ heal ต่อเนื่องของเขาเนี่ยถือว่าโอเคครับผมเพราะว่า heal แรงกว่าจีนในตอนต่อเนื่องเนาะมันเกิดการเปรียบเทียบกันก็จริงครับผมแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ถือว่าแตกต่างอะไรหรอกครับผมเราก็แค่ต้องการตัว heal หมู่สักตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าอาจจะมีตัวละครเฉพาะทางซะหน่อยอย่างเช่นเซียนหยุนที่อาจจะสามารถ buff ตัวละครที่มีการทุ่มโจมตีได้แต่โดยรวมเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เล่นตัวละครที่ใช้การทุ่มโจมตีเป็นหลักเนี่ยคุณจะไปเล่นอะไรก็ได้ครับผมก็ไม่ว่าเนาะไม่ต้องกดตัวละครเฉพาะแบบนี้มาก็ได้นะครับผมแต่ถ้าถามว่าเพชรเหลืออวยอยากกดมาใช้อะไรแบบนี้ได้ไหมก็แล้วแต่เลยครับผมไม่ว่ากันเนาะและตามคอนเซปต์ของหัวข้อเราเลยนะครับผมอย่างที่บอกเลยเนาะเพราะมี2ตัวมี3ตัวดีที่สุด 4 อายากะและการยูจริงๆคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเคยถูกเปรียบเทียบเสียมากกว่านะครับผมก่อนที่เราจะพูดถึงเหตุผลที่ตัวละคร2ตัวนี้ถูกเปรียบเทียบกันเนี่ยผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่าใน ID ผมเนี่ยไม่มีอายากะและก็หายืมไม่ค่อยได้ด้วยเนาะฉะนั้นก็อาจจะมีแค่คลิปของการยูให้ดูนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมโดยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่Genshin patch ก่อนหน้านี้แบบนานมากๆเลยนะครับผมคือสมัยนั้นเนี่ยตัวละคร damage น้ำแข็ง5ดาวเนี่ยมีอยู่แค่2ตัวนะครับผมนั่นก็คืออายากะแล้วก็การยูเนาะ2ตัวละครนี้เนี่ยเลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อถูกเปรียบเทียบนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะหาตัวละคร damage น้ำแข็งสักตัวหนึ่งมาเข้า ID เราเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาหลายอย่างเกี่ยวกับตัวละครตัวนั้นนะครับผมยกเว้นแต่ว่าคุณจะมีตังค์แล้วก็กดแม่งทั้ง2ตัวเลยนะเพราะว่าทั้งอายากะและก็การยูพอไปไปมาๆกันแล้วเนี่ยการยูดันเป็น sub DPS ที่ทำ damage จาก ulti ในตี้อายากะเนี่ยได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมอาจจะดีมากๆเลยด้วยซ้ำเนาะสรุปง่ายๆสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับผมการยูเนี่ยจะเน้นการทำ damage จากการชาร์จโจมตีจะเล่นตี้น้ำแข็งก็ได้หรือว่าจะไปเล่นตี้อื่นก็ได้นะครับผมส่วนอายากะเนี่ยจะเน้นการทำ damage จาก ulti นะครับผมจริงๆจะเอามาชาร์จตีก็ได้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ตี้ที่เล่นได้เนี่ยค่อนข้างบังคับให้เล่นตี้แช่แข็งนะครับผมจริงๆตี้อื่นมันก็มีแหละแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ประมาณนั้นนะแต่อย่างที่หัวข้อบอกเพราะมี2ตัวดีที่สุด 5 ซูโครสและคาซึฮะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าทั้งซูโครสและก็คาซึฮะเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาแห่งวงการลมมาเนิ่นนานแล้วนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกเหตุผลก่อนนะครับผมที่2ตัวละครนี้เนี่ยถูกเปรียบเทียบกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็หยุดลงแล้วเนาะโดยสิ่งพื้นฐานใดๆที่ซูโครสสามารถทำได้เนี่ยคาซึฮะก็ทำได้เช่นกันนะครับผมเพียงแต่เวลาการใช้งานเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่ว่าถ้าใครต้องการการ stun monster หรือว่าการ CC monster ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยผมก็แนะนำเป็นซูโครสเลยนะครับผมเพราะว่าทั้ง skill E และก็ ulti ของซูโครสเนี่ยมันคือการรวบเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคาซึฮะเนี่ยการรวบเนี่ยทำได้แค่จาก skill E เท่านั้นนะครับผมแต่ก็แลกมาด้วยตัวคาซึฮะเองเนี่ยมี damage ส่วนตัวที่ก็สูงในระดับหนึ่งแล้วก็มี ulti ที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยผมขอพูดสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกทุกคนเนี่ยก็คือการจะเปรียบเทียบตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสถานะแล้วก็การที่ตัวละครตัวนั้นทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันต้องใกล้เคียงกันม มากๆจริงๆครับผมมันถึงจะต้องเอามาเปรียบเทียบกันได้เนาะและเจตนาของคลิปนี้ที่ทำลงไปเนี่ยก็ไม่ได้มาบอกว่าตัวละครตัวนี้ดีกว่าตัวละครตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมแค่บอกว่ามันเคยถูกเปรียบเทียบแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้แล้วเนาะเอาเป็นว่าณจุดๆนี้เนี่ยเพื่อนๆที่รอคอยตัวละครตัวไหนหรือว่าชอบตัวละครตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องไปพิจารณากันเองนะครับผมไม่ได้มาบอกว่าดีว่าแย่อะไรยังไงนะครับผมแค่บอกข้อดีข้อเสียเท่าที่ผมได้รับรู้มาเนาะถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้เจอกันตอนนั้นแล้วกันแค่นั้นแหละ